ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับ เอ ซี แล้วก็ชาวเพื่อนช่าง วันนี้รุ่นเก่าๆนะครับเอามาให้ดูกันลูกค้ามา อันนี้ก็คือ Lava ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้ ค้างโลโก้แล้วก็มาค้างอยู่ตรงนี้ ง่ายๆครับพวกนี้ บางทีไฟล์รอมเสียบางทีก็ตัว เอ ดี บี เสีย อยู่ในโปรแกรมนะฮะ บูตไม่ขึ้น เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่หน้าคอมพิวเตอร์กันเลย วิธีการก็คือทำการแฟลชรอมใหม่นะครับ
ไก่ก็กินไม่ได้หน่อไม้กินไม่ได้
เริ่มตั้งโปรแกรมขึ้นมา
อืม
นี่ก็คือวิธีแก้ปัญหานะครับส่วนมากไว้ Data ไม่ได้นะเจอวันนี้ แต่ไฟล์เสร็จแล้วตั้งโปรแกรมขึ้นมานะครับโปรแกรม แฟลช ทู ก่อน โอเค เสร็จแล้ว ติ๊กไปที่ตัวนี้ แล้วก็ไปเอาไฟล์รอมลงมา เปิดเข้าไป
อืมมันโดดแล้วเธอ
เมื่อเปิดเข้าไปแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่ง
มันบน
ตัวนี้ครับที่เขียนว่า freeware นะครับ driver ไม่ต้องเกี่ยว
อยากขึ้น
เอส พี แฟลช ทู ไม่ต้องเกี่ยวนะครับ freeware นี้
อ่าที่สุด
เปิดเข้าไป แล้วก็เอาตัวล่างสุดเนี่ยลงมาใส่ เปิดลงมานะ การทำงานนะครับปกติการแฟลชทั่วไป ตัวนี้ไม่ต้องเลือกนะครับเลือกมาให้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้อง ในการทำงานตัวมือถือให้ดูก่อน นะ ก็ ปกติเราจะทำการแฟลชกันเลยโดยการที่ว่าเอามือถือมาแล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะ แบตเตอรี่จะต้องไม่ใส่นะ ไว้ใส่ทีหลัง คือพวกรุ่นเก่าๆทำแบบนี้ สาย ยู เอส บี มา กดสตาร์ทไว้ข้างบนนะครับเนี่ยตัวสีเหลืองกดสตาร์ทไว้ เสร็จแล้ว ให้ทำการ กดปุ่มลดเสียง
ทำไมอ่ะทำไมทำท่าแบบนี้
กดปุ่มลดเสียงแล้วก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไป แล้วก็เอาแบตเตอรี่ใส่ เลื่อนแบตเตอรี่มาเห็นไหมติดแล้ววิ่ง โอเคนะครับมาดูกัน อันนี้คือการแฟลชทั่วๆไปนะครับแบบธรรมดา ดูว่าเครื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ พวกนี้เราไม่รู้ว่าเสียที่ไฟล์รอมหรือว่าเสียที่ตรงไหน หรือจะเป็นที่หน่วยความจำ ก็รอดูสักพักหนึ่งนะครับ วางไว้ ว่ามันจะเป็นยังไงกัน อ่า ขึ้น Error นะครับ เมื่อ Error อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ กดทิ้งไปนะครับ กดตัวนี้ออกไป เรามาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ในจุดที่ว่า ทำเหมือนเดิมนะครับ ถอดแบตเตอรี่ เตรียมนะครับ ทีนี้เรามาเลือกนะครับ เลือกตัวบนเป็นตัวดาวน์โหลดนะขั้นตอนอันที่สอง เลือกเป็นตัวดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็กดสตาร์ทไป ทำเหมือนเดิมครับ กดปุ่มลดเสียงเสียบ ยู เอส บี เข้าไปใส่แบต ตอนนี้วิ่งแล้วนะครับ ขึ้นมาแถบสีแดง เขียว อ่า โอเคนะครับ สีม่วงมา รอเหลืองมา เมื่อเหลืองมาแล้วแล้วก็วางเครื่องไว้ตามปกติรอดูนะครับ ใช้เวลานานในการแฟลช ผมจะตัดภาพไปนะครับ ตรงที่ Error รอบที่สอง นะ นี่ก็ปัญหาจะเกิดว่าเครื่องนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้นะครับ เกิดอาการ Error ขึ้นมาอีก หนึ่งรอบ นี่ครับขึ้นมาแล้ว เมื่อมีการ Error ขึ้นมาเราก็กดทิ้งไปเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันใหม่ อันนี้ทำให้ดูกันนะครับ การแฟลชรอมของ Lava หลายๆรุ่นเหมือนกันนะครับ ใช้โปรแกรมตัวเดียวกัน นี่ก็คือ อาการ Error คราวนี้ก็ นั่งคิดแล้วครับ เริ่มกันใหม่ที่ว่าติ๊กออกไป มาเริ่มกันครั้งที่สามนะครับ ตัวนี้ติ๊กออกไป ครั้งที่สามนี้เราเลือกใหม่นะครับ เลือกเป็นตัว เอ ดี บี คือตรงกลาง แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เครื่องก็ถอดแบตเตอรี่ออก ถอดสายออกก่อน กดดาวน์โหลด กดปุ่มลดเสียงเสียบ ยู เอส บี เข้าไปใส่แบตเตอรี่ วิ่งนะครับ มารอดูวันนี้ ครั้งที่สามนี่ก็สุดๆแล้วครับ ถ้าไม่ได้ก็คือ เครื่องก็คงจะพังเลย ถ้าตัวไหนได้ก็ยังใช้เครื่องได้ตามปกติ นี่คือการแฟลชรอมของ Lava หลายๆรุ่นก็ทำอย่างนี้ครับ ไฟล์รอมก็ มีให้โหลดครับ ตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับเป็นสีเหลืองแล้วตัดไปตอนที่ใกล้จบ เมื่อถึงตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะขึ้นเป็น เครื่องหมายถูก พอขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกก็ถือว่าสำเร็จนะครับแล้วเรามาดูที่เครื่องนะครับรอสักพักหนึ่ง เนี่ยขึ้นมาแล้ว คราวนี้เรามาดู เครื่องครับถอด ยู เอส บี ออก ถอด ยู เอส บี เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ถอดแบตเตอรี่ นะ ถอดแบตเตอรี่ออกแล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปใหม่เปิดเครื่อง ตอนนี้ไม่ติดรู้สึกว่าแบตจะหมดหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ เสียบสาย เอาใหม่ นะครับ รู้สึกว่ามันจะเปิดไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะลองชาร์จไฟดูเนี่ยกดนานแล้วไม่ขึ้น ปกติแล้วเวลา กดนะครับ สักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นมาประมาณห้าวินาทีแต่นี้ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยว มาลองชาร์จไฟดู เนี่ยผมกดไว้ตั้งนานแล้ว บางทีเราไม่รู้ว่าแบตเตอรี่มีมากมีน้อยนะครับก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไป โอเคนะครับ รอ นี่ขึ้นมาแล้วครับแบตหมดหมดหมดแบตหมดนะครับ ก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยสำหรับเครื่องพวกนี้ไม่ต้องรอนะครับถ้าเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ชาร์จไฟแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยไม่ต้องรอให้มีเปอร์เซ็นต์แบต ก็ผมจะกดเปิดเครื่องเลยนะครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็จะเข้าหน้าปกติ แต่บอกไว้ก่อนนะครับพวก Lava พวกนี้ มันจะช้าในการบูตเครื่องขึ้นมานะครับ บางท่าน คิดว่า มันจะค้างเหมือนเดิมไม่ใช่นะครับถ้าการแฟลชรอมใหม่แฟลชเสร็จแล้วการเปิดเครื่องใช้เวลานานนะครับในขึ้นมาแล้วขาวๆเนี่ย นานมากนะครับผมตัดภาพไปเลยนะครับ ตัดภาพไปรอ ตรงที่ มันจะขึ้นหน้ามานะขึ้นมาตามปกตินะครับ พวกนี้ ก็ไม่มีอะไรครับเลือกภาษาเลือกประเทศก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆบางรุ่นนะครับก็จะติดที่ Gmail ถ้ารุ่นเก่าพวกนี้แล้วไม่ติดครับข้ามไปได้เลยนะ อันนี้ก็คือ ตัว Lava ห้าห้าศูนย์ นะครับ ไฟล์ ROM มีนะครับ มีทุกรุ่นนะครับข้างล่างโหลดได้เลยสำหรับใครเจอปัญหาเกี่ยวกับ Lava นะครับ เบื้องต้นก็คือ Wipe Data ถ้าไม่ได้ก็แฟลช ROM จบงานครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ